ชวนชมรถสวยน่าใช้หนึ่งคันนะครับ คันนี้ HONDA CITY ปี สองพันสิบสาม นะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ ไมล์แท้นะครับ ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรโดยประมาณนะครับ ใครสนใจหาเอาไว้ใช้งานลองชมพิจารณาดูได้ครับ ตัวนี้สภาพใหม่มากครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อแน่นอนนะครับ ถ้าตรวจเจอเรายินดีซื้อคืนครับ และก็แถมเงินคืนให้ด้วยนะครับ ลองชมดูได้ถูกใจหรือเปล่านะครับ สนใจหาเอาไว้ใช้งานผ่อนเดือนละประมาณ ห้าพัน หรือ หกพัน ขึ้นอยู่กับสมาชิกเลยนะครับ เครดิตแบบไหนเลือกได้เลยครับ สภาพภายในเป็นเบาะผ้านะครับ แต่ว่ามีพื้นรองที่นั่งมาให้นะครับ เอาไปใช้งานก็ได้นะครับ สภาพใหม่เอี่ยมนะครับ เจ้าของดูแลไว้ดีสมบูรณ์มากๆนะครับ ตัวนี้ใช้ง่ายดูแลง่ายไม่จุกจิกครับ ลองชมดูได้สวยถูกใจหรือเปล่านะครับ ถ้าใครกำลังเล็งหารถไปใช้งานแบบผ่อนนะครับ เน้นว่าแบบผ่อนเอาไปใช้งาน รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่สวยแล้วก็เป็นที่นิยมนะครับ ราคาก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เขาสภาพดีครับ ก็แลกกันครับ ราคาประมาณนี้สนใจหาเอาไว้ใช้งานไม่ปวดหัวครับ ได้มือเดียวป้ายแดงเบาใจครับ พาไปศูนย์เช็คศูนย์ได้เลยครับ ประวัติชัดเจน ลองชมดูได้นะครับ สมาชิกที่สนใจหาเอาไว้ใช้งานแบบผ่อนก็เน้นใช้งานต่อวันคุ้มค่าครับ เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบาย อำนวยความสะดวกให้กับชีวิตและคนในครอบครัว อันนี้ถือว่าคุ้มที่สุดแล้วครับ ผ่อนวันละประมาณ ร้อยถึงสองร้อย ประมาณนี้นะครับ สนใจหาเอาไปใช้งาน ลองชมลองพิจารณาดูได้นะครับ และถ้าชอบจริงนะครับ ให้ไปดูรถทดลองขับนะครับ ท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ รถสวยนะครับ การันตีไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน เอาไปใช้งานได้อีกยาวๆครับ ไม่ปวดหัวไม่จุกจิก ไม่ต้องเก็บต้องทำแล้วครับ สภาพสมบูรณ์แบบนี้เดิมบางโรงงานทุกจุดนะครับ ใครชอบเน้นให้ไปดูรถทดลองขับตรวจสอบสภาพด้วยตาของท่านเลยนะครับ พาเพื่อนพาช่างไปดูได้ครับ นี่ครับภายในภาพนิ่งงามๆแบบนี้นะครับ ใครหาอยู่ก็ต้องบอกว่าห้ามพลาดครับ สภาพพวงมาลัยยังเนียนๆอยู่เลยครับ ไม่มีแตกไม่มียุ้ยย่นเลยครับ เอาไปใช้งานกันได้อีกสบาย นี่ครับ ทรงดีสีสวย สีนิยมครับ อะไรก็ขาวขาวยุคนี้จัดไปครับ ชมแล้วชอบสนใจพิจารณาดู แล้วก็ถ้าไหวนะครับ ไปทดลองขับตรวจสอบสภาพนะครับ ใครเครดิตดีก็เตรียมรับรถได้เลยนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น โดยประมาณนะครับ ไมล์นี้ของแท้แน่นอน พาไปเช็คที่ศูนย์ได้เลยครับ สวยๆครับ จัดได้จัดเอาไว้ใช้งานนะครับ คุ้มแน่นอน